สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้มาตัดหญ้าบริเวณบ้านลูก ตัดได้แต่ฝั่งข้างหน้าพี่น้อง บ้านก็ยังบ่ทันได้เสร็จสรรพเรียบร้อยสมบูรณ์ดอก แต่ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ พ่อก็เอารถมาจอดไว้พี่อยู่พุ่น งัวน้อยมันดื้อ ตัดออกให้มันแนมสะอาดหูสะอาดตาแน่พี่น้อง มันหกเอาเหลือ ฝนดีปีนี้ ฝนพอแต่หญ้าขึ้น เดี๋ยวเจ้าของเขาสิกลับบ้าน ซ้ำสิมาก็สิโป่งอีกคือได้ดุ พอเพิ่นไปตัดบริเวณต้นทุเรียนให้พี่น้อง เบิ่งติล่ะ ยายสำรวยปลูก ปลูกต้นกระเฉดไว้ข้างๆบ้าน น้อยว่าสันมื้อเช้าหักไปงา มื้อเช้ามื้อวานแม่ล่ะ หักไปงาบักใหญ่ ไปแจกผู้เฒ่า ตะไคร้กับฝนถือก็คืนคืนพี่น้อง มันหกหลายนี่พอเพิ่นน่าสิเอา เอารถมาดันออกเลย เพราะว่ามีแต่ของ ดันดันดันออก เบิ่งเบิ่งแม่ใหญ่สำรวยมาปลูกบักบักม่วงพ่อใหญ่ผู้ว่าเดชก็เอาบัก อันทุเรียนมาปลูกซับกันอยู่พี่น้อง เพิ่นว่า ตัวใดมัน ตัวใดมันอันนั่นก็จังคอยตัดถิ่มเพิ่นว่าตัวใดตัวใดงามก็จงไว้เพิ่นว่า อันนี้อยู่ในสวนลูก เพิ่นเพิ่นฉีดชีวภาพพี่น้อง เพิ่นก็สิมาตัดออกบริเวณต้นไม้ เหมือนสินับเบิ่งได้จักต้นหนึ่งสองสามสี่แถวนี้สี่ต้น ทุเรียนสี่ต้นแถวนี้ พูนหาต้นก็ต้องพูน ต้นนี้บักม่วงเพิ่นสิตัดที่หลังมั่งหกต้น เจ็ดต้นแปดต้นกำลังได้แปดต้นตัวนี้บอกว่าให้ปลูกให้สิบต้น แม่สำรวยว่าต้นใดมันอันนี้ก็ปลูกคู่เลย นี่เด้ต้นนี้แล้วเอามามามาแซมคู่ต้นนี้แม่สำรวยซื้อต้นต้นจาก อัน มาในเน็ตพี่น้องมันบ่คือ มันยากไงถามว่าคันดูแลดีมันก็สิคืออยู่แต่ต้นนี้ต้นซื้อต้นละ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบแหละสายนี่ ต้นละสองร้อยยี่สิบ แต่ซ้ำนี่คันดูแลได้ก็ เฉพาะกินเนาะพี่น้องเนาะมันก็ พอได้กินน้ำบานน้ำเมืองเขาก็เอาไปหยัง เอามันสิได้กินบ่ หุ่นเมืองบักพร้าวหญ้าทับหมด อันนี้บักบักอัน เขาเอิ่น มังคุดพี่น้องอันนี้มียายสำรวยซื้อเอง ต้นละหกสิบบาท แพงจนว่าเบิงปลูกก็เป็นกระด้างกระด้าว อันนี้ก็บักม่วง สิตัดหญ้าออกนี่ละพอเพิ่นกำลังตัดออก ต้นนี้มันหน่วยแหม่พี่น้องแต่ว่ามันบ่สมบูรณ์ เมียสำรวยซื้อปลูก มองมองนั้นปลูกมันบ่เกิดพอเพิ่นเลยเอาอันนั้น เอาบักทุเรียนมาใส่ แน่เพิ่นหน่วยแล้วนี่ แต่ว่าก็บ่ทันได้อันนั้นดอกเพิ่นบ่ทันใหญ่ ห้อยหน่วยจะหล่นถิ่มแล้วนี่นี่ตัวนี้หล่นถิ่ม มะม่วงต้นปลูกได้กินไว้อยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าทุเรียนนี่แหละบ่ทันหู ตัวนี้ของน้องเขยเอามาฝาก น้องเขย สองต้นนี่มั้งนี่คือสิแมน สองต้นนี่น้องเขยเอามาฝาก เขาว่าฝากไว้ปลูกสวนอไมเด้อเขาว่า แต่ต้นนี้มีไงสำรวยซื้อเอง สองร้อยยี่สิบบาท มันก็งามอยู่เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต้นสองร้อยยี่สิบพ่อใหญ่เราตัดอันนั้นออก ต้นนี้สงสัยสิร้อยแปดสิบว่า พี่น้องเจ้าเบิ้งความหกเบิ้ง เดี๋ยว เดี๋ยวสิตัดออกให้แป้นสิถ่ายให้เบิ้งอีกรอบหนึ่ง คุณได้ได้แปดต้นเอง อันนี้ ยายพ่อใหญ่บ้านปลูกคู่ให้มันได้สิบต้น อย่างนี้หมู่เขาว่าปลูกคู่ปลูกหอดสามต้นพุ่นพี่น้อง ลางคนเขาว่าปลูกหอดสามต้นพุ่น ภายในบริเวณก้อเดียวแหม ยายสำรวจก็อยากได้ อยากลอง อยากลองเบิ่งสิปลูกไว้ให้ลูก อยู่นี่มันอยู่นี่คือจังเด่นมันต่างกันบ่พี่น้อง แม่ใหญ่สำรวยปลูก ไว้อยู่สวนนอกมันมันมันเป็นดินแบบ ดินมันสิชื้นแห้งแหม มันสิบ่ค่อยสดชื่นคือตัวนี้แหม ตัวนี้ตัวนี้มันเป็นดินหินแม่ใหญ่สำรวยเอาดินมาถมนี่ ดินถมห้าสิบห้าสิบรถได้พี่น้องนี่บริเวณนี่นี่บริเวณต้น จากนี้นี่ จากนี้ไปนี่นี่ มาหาพ่อใหญ่ผู้วเดชนี่ห้าสิบรถ แล้วก็มองเฮือนก็ห้าสิบรถเป็นร้อยรถ พี่น้อง ยายสำรวย ซื้อ ซื้อเขาเอิ้นกระท่อม ใหญ่ไว้คักพี่น้อง สองต้นร้อยไหมพี่น้อง พ่อใหญ่ผู้อเดชเราเอามาปลูก บนไหนดอกต้นหนึ่งนี่ มือนั้นเขามาแจกแม่ยายสำรวยก็ไปแลกเอาได้สองต้นเล่าเล่านั่นได้เราคุ้มไว้อยู่สองต้น คุ้มไว้สองต้น ก็ต้องบังบังแดดให้เพิ่นแน่ บังแดดถือแดดบ่เนาะพ่อใหญ่มันกูดแล้วนี่ นี่ต้นนี้โต๊ะเขาเอามาแจกเขาให้ไปแลกเอาพี่น้อง บังแดดถือแดดบ่เด้อพ่อใหญ่แต่ตัวนี้ไข่แน่เว้ยบ่กูด นี่โต๊ะแม่ยายสำรวยซื้อพี่น้อง ต้นนี้บักบักบัก สงสัยสิแม่นบักป้างว่ะ โอ้ บักย่อมชิดบักย่อมชิด นั่น ยายสำรวยซื้อสองต้นโอ้ยใหญ่ไว้แห้งพี่น้อง บ่เกินปีหนึ่งสองปีเขาก็สิได้กินอยู่ดอกคนใดมากินนะ กะ กะ แม่ยายสำรวยกะ มักถ่ายรูปเนาะพี่น้องเนาะ นั่น ทุเรียนนั่นก็ปลูกยังบ่ทันหมดเพิ่นว่ามันมันมันโป่งยอดแล้วเพิ่นบ่ทันเอาไปปลูกให้มัน ให้มันยอดแก่จักหน่อยเพิ่นจะเอาออกปลูกว่าซั่น บ่มีเวลานำเลยพี่น้องปลูกเทื่อละน้อยเทื่อละน้อย คนคนเดียวเนาะ คอยเฮ็ดคอย เฮ็ดไปเรื่อยๆพาลูก ให้ลูกเขาสร้างความฝันเขาก่อน ปลูกไม้ไผ่แสบไว้ให้เขาอยู่นี่ยังบ่ทันได้มาแซะแทะถางออกให้เขาอยู่ ถางออกออกห่างๆเอาออกห่างๆเอาให้ให้มันนอใหญ่ๆไม้ไผ่แสบได้นี่ ไม้ไผ่นอหวาน โอ้ไอ ยอดอ่อน เอาหยังก็บ่ถือดอกพี่น้องเอ้ย แม่สำรวยก็เว้าตาม มันสิตรงบ่ตรงเรื่องของ ของต้นทุเรียนพี่น้องว่าแต่ว่าปลูกได้กินก็โอเคแหละ อุ้ยภูมิใจ เห็นมันสดชื่นจังสี่ก็ภูมิใจเพราะว่าพ่อใหญ่ภูวเดชเราเราขยันมาเบิงพี่น้อง เราสิตื่นขึ้น พายถังมาแต่ตีสี่เลย เราสิมาฉีดตัวใดดินซุ่มดินบ่ซุ่มเราหูจักเราเบิงใน YouTube มัน มันก็ม่วนพี่น้อง มันหกแน่ยังแน่เฮาก็จังคอยอันนี้เอา พัฒนาเอาซ้ำลูกมาอยู่ สวนแป้งนี่ก็สามงานพี่น้องแต่ปลูกปลูกหญ้าประมาณงานหนึ่ง ปลูกไว้เฮ็ดพันธุ์ ถ้าลูกเขาต้องการสิปลูกหยังเขาเอาดินมาถมก็แล้วแต่เขา แม่
บ่อยากกินแป้งข้าวหมกนะบ่
แม่เฮ็ดจังซ้ำนี่แหละ
แป้งเส้นบ่
ขมุกก็มีแต่บ่ บ่อยากดอกเอาไว้แนวมัน เพราะว่าแม่ใหญ่สำรวยบ่มักกินของคันๆ โอ้ยข่อยเสียดาย ต้นต้นต้นอันนี้อยู่นี่แหละน้องเคยเอามาให้บักกะเด้า มันตายแหมพี่น้องพ่อใหญ่ก็เลยเอาต้นไอ้ เขาเอิ้นอิหยังลืมอีกแล้ว โอ้ สมองแหม เขาเอิ้นว่า เบิ่งติเหรอพี่น้องแม่ใหญ่สำรวยสมองเสื่อม คิดบ่ออกจ่อยหลง โอเคพี่น้องกวดหญ้าให้พ่อใหญ่ก่อน เหี่ยวหมดแล้วแม่ใหญ่สำรวยก็มาแต่คุยนั่นคุยนี่ไปเว้านำผู้นั้นไปเว้านำผู้นี้ ไปซื้อน้ำมันก็ไป หลายที่หลายมอง พ่อใหญ่แล้วก็ตัดออกอุ้ยข่อยอ่อนซ้อน ข่อยมายามใดข่อยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนกกบักกอกพี่น้องเอ้ย จะแม่น ต้นน้อยๆก็หน่วยจะแม่นข่อยอ่อนซ้อนคันหามันใหญ่เฮ็ดจั่งใดเอา กินเอาบ่แล้วดอกพี่น้อง โอเคค่ะคลิปนี้ก็ฝาก ไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ถ้าแม่นแฟน YouTube แฟนคลับ อยากให้สำเร็จก็ซอยกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อแม่ใหญ่สำรวยก็เฮ็ดตามความสามารถนี่ล่ะ บ่เก่งแต่ว่าก็มานะ แต่ว่าช่วงใดบ่สบายก็สิห่างเหินแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง สิสิตัดให้แป้นหมดแหละพี่น้อง แถวนี้น่ะสิตัดให้แป้นหมดแหละแต่บริเวณข้างๆนี่บักเขียบก็หน่วยละเด้พี่น้องหลายหน่วยเราเห็นเราบักนาวกันหลายหน่วยเราก็สิต้อนสิมาต้อนไว้อยู่ดอกไว้แต่ไปปลูกสวนนอก ปีนี้แม่ใหญ่บ่แม่ใหญ่สำรวยเป็นเทิงโควิดเทิงโรคประจำโตหลายอย่างมันเลยเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้พี่น้องก็เลยเฮ็ดเลยสวนลูกก็เลยหกพ่อใหญ่เราก็แล่นไปสวนนั่นแล่นไปสวนนี่มันหลายสวนมันเฮ็ดบ่ได้มันเฮ็ดบ่ทันก็เฮ็ดไปพี่น้องเฮ็ดตามกำลังนี่ละได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นละโอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้าเด้อผู้ใดฮักแม่ใหญ่สำรวยก็เข้ามาติดตาม เข้ามากดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปใหม่ๆอีกต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะ